เอยโยก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ isogetv กับเกม ptcg Live อีกแล้วนะก็วันนี้เราจะมาเล่นใน deck ที่แบบว่าพอๆกับหนามเหล็กเลยนะเพราะว่า deck นี้ก็จริงๆมันก็ใส่หนามเหล็กด้วยนะไปดูกันเลยดีกว่านะ deck นี้นี่ฮะมิโลคาร์ลอส EX นะโปเกมอนธาตุน้ำนะเลือด 270 นะ stage 1ความสามารถก็คือจะไม่รับ damage และเอฟเฟกต์จากท่าต่อสู้ของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามที่เป็นเทรัสตัลนะครับทุกตัวนะที่เป็นเทรัสตัลนี่คือตีตัวนี้ไม่เข้าเลยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าช่วงนี้ก็คือมีแต่โปเกมอนเทรัสตัลนะแต่ถ้าเจอโคโลนก็สวยไปนะฮะก็ท่าโจมตีครับ1จี้น้ำ2จี้ใสนะครับตี160ครับแล้วก็จะทำให้โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามนะเป็นสภาวะหลับนะฮะตี160แถมหลับด้วยนะถือว่าแจ่มกันเลยทีเดียวนะแล้วเราก็จะใส่เป็นหนามเหล็ก EX นะตัวนี้ก็ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะ deck คนชั่วคนเลวนะใส่กันนะปิดความสามารถโปเกมอนที่มีกฎนะทุกตัวนะยกเว้นโปเกมอนอนาคตนะฮะแล้วเราก็จะใส่เป็นโอกปองหน้ากากรากฐานความสามารถคือไม่รับ damage จากท่าต่อสู้นะของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามที่มีความสามารถก็คือพวกลิซาดอนนี่ก็จะตีไม่ได้เราก็จะมีตัวนี้ฮะออนเวิร์น EX นะเป็นท่ามังกรเลือด260นะเราก็จะใช้ท่าแรกโจมตีอีกฝ่ายอย่างเดียวนะก็คือ2จี้ใส่นะตี70และจะทำให้โปเกมอนอีกฝ่ายนะใน turn ฝ่ายตรงข้ามนะโปเกมอนตัวนี้จะไม่ได้รับ damage จากท่าโจมตีของโปเกมอนพื้นฐานของฝ่ายตรงข้ามนะทุกตัวเลยนะ ก็ถ้าเจอพวกพื้นฐานอย่างพวกฟ้าคะนองข้างหรือจันคำรนเล็กอะไรเงี้ยก็เอาตัวนี้เขาเรียกว่าตี70ไปเรื่อยๆนะหรือว่ากวนตีนเหมือนกันนะตัวนี้ส่วนเอสเปซครับเราใส่เป็นไซโคนยกเลิกนะจะยกโปเกมอนและการ์ดที่ติดอยู่ทั้งหมดขึ้นมือนะตัวไหนใกล้ตายก็ยกขึ้นมือเลยนะไม่ต้องคิดมากก็จะมีการ์ดนะที่ reprint มาก็จะเป็นเคาน์เตอร์เกนนะถ้าไพ่เราตามนี่คือค่าต่อสู้นะของโปเกมอนนะที่มีจี้ใส่เนี่ยจะลดไป1ลูกนะถือว่าดีมากๆนะสำหรับ deck ที่ใช้3จี้อย่าง deck นี้โอเคฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดู decklist กันเลยครับ decklist ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มาเราไปลุยเลยดีกว่าในตาแรกดูซิว่าเราจะเจอ deck อะไรจริงๆก็มีอีกหลาย deck แหละที่แบบว่าแอบทำไว้นะอย่างพวกมังกรสะพานหรือปิกาจูแฮปปี้นาดอะไรเงี้ยแต่ก็ค่อยๆทยอยทำนะ อีกฝ่ายจะเริ่มก่อนหรือเริ่มหลัง อีกฝ่ายเริ่มก่อนนะซึ่งการใส่หนามเหล็ก4ใบนี้มักจะจั่วได้นะ แต่จั่วไม่ได้ครับ แย่จัง แต่เจ้าฮินบาร์ตัวนี้นะมีความสามารถของท่าต่อสู้ก็คือ search การ์ดร่างวิวัฒนาการนะแล้วก็วิวัฒนาการได้เลยนะถือว่าใช้ได้อยู่แต่เราไม่ต้องการตัวนี้ดิ อีกฝ่ายเป็นมิมิคิวนะ อุ้ยมิมิคิวเยอะมาก ไม่แน่ใจว่าเป็น มิมิคิวกับ หน้ากากรากฐานหรือเปล่านะอย่างละ4ใบนะอย่างนี้เราก็ ยังไงดีเนี่ย มันมีมิมิคิวด้วย เราตีมันไม่เข้านะฮะ เหมือนเราจะต้องเอามิมิคิว มาตีมันเหมือนกัน จริงๆเราเอาหน้ากากรากฐานมาได้นะ ถ้าเป็นไปได้เนาะ เอาหน้ากากรากฐาน มา โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะติด Miss Energy แล้วเราก็จะเอาเจ้าโอกระปองขึ้นไปแล้วก็นันจะโม แต่ฝ่ายเขามี ชีเจียด โอ้แล้วมันจะติดผ้าคลุมด้วย โอเค ห้ามใช้ S Space ครับ โอเค นันจะโมเลยดีกว่า ลงน้ำเหล็กไปสักหน่อย ศูนย์ว่ะ ตีไม่เข้า แย่จัง ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าพลาดกันไป ผมพลาด อันนี้ผมพลาดเอง โอ้ขอโทษครับทุกคน เขาโวนกได้ละมั้ง เป็นหน้ากากน้ำนะ น่าจะเอามาตีท่าแรกห้ามหนี ตกลงเขายังไงเนี่ย เนจิกิไปแล้ว เนจิกิมีใบเดียวหรือเปล่า ไม่รู้ เราเอามิมิคิวไปตีดีกว่า สุขกายสบายใจ ไป มา มิมิคิว วางตัวนับ damage แล้วก็หลังจากนี้เขาน่าจะตีเรายับยับ เราต้องหายกตัวอะไรสักตัวออกก่อนตอนนี้ อย่างเช่นมิโลคาร์ลอส เฮ้ย เกลัสตอลหนึ่ง เราใช้เอสเปซไม่ได้นี่แหละประเด็น เพราะว่าเนี่ยเกโนเซกบอกว่าถ้าตัวนี้มีไอเทมติดนะ ฝ่ายตรงข้ามจะใช้เอสเปซไม่ได้ บีวะ โอ้โห ทิ้งไซโคนไปแล้ว โอ้โห ไม่เหลือแล้ว เอานกมาแทง เฮ้ย ได้ control หรืออะไร มันทำไมมันบิดขนาดนั้น เราก็วางไว้นะ เด็ก บอสมาบอสบอสบอส โอ้โหสั่งได้อีกแล้วครับ แม่ เอาหนามเหล็กขึ้นโอ้อันนี้ยากเลยเอาหนามเหล็กขึ้นแบบนี้แต่เราก็จะปิดความสามารถของอีกฝ่าย เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า จะตีผมเรื่อยๆนะ กว่าจะตีผมตายคุณก็คงตายก่อนผม ผ่านก่อนครับ เราติดจี้ไปเรื่อยๆดีกว่า เด็กนี้ก็จะเขาเรียกว่ามันเป็นสายแบบสายชิลอ่ะคือเล่นแบบไม่รีบอ่ะเพราะถ้าอีกฝ่ายตีเราไม่ได้ก็เราก็ตีเขาไปเรื่อยๆแต่ไม่รู้ว่าถ้าเอาไปเล่นในแข่งนี่คือไม่แน่นะอาจจะแพ้คู่ก็ได้นะเพราะว่าถ้ามันหมดเวลาเนี่ยเราก็เละนะ โบตันครับ เอาปลามาโม่แล้ว เอาปลามาโม่เขาทำอะไรของเขาอ่ะเขาต้องติดจี้ไฟนะครับใช้เคาน์เตอร์เกนไม่ได้ <laughs> อยากเล่น control แต่เล่นมั่วไงเล่นมั่วเล่นตัวเล่นสู้อะชนะเฉยงงมากชนะได้ไงวะมาเราไปลุยกันเลยดีกว่าในตาที่2นะโอ้โหเมื่อกี้อีกฝ่ายเล่นมั่วนะจริงๆมันต้องให้ปลาเนี่ยติดจี้ไฟนะเพราะว่าเคาน์เตอร์เกมมันลดจี้ใสไปมันไม่ได้ลดจี้ทุกสีนะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มทีหลังแล้วกัน deck นี้มันต้องเริ่มหลังเพราะว่า มันจะได้ใช้ support โอ้ย โอ้กระบองตัวแรกอะ แต่ถ้าอีกฝ่ายเป็นปิกาจูเลยเนี่ยตีไม่เข้านะครับมีความสามารถตีไม่เข้านะเราก็นวดปิกาจูไปเรื่อยๆมานาฟี่ตัวแรก นี่อะไรกันหนออยากรู้จังเลย โปรฟินครับมีโปรฟินแบบนี้ อู้ ลอส ไม่เจอโคม่า บอลครับ กบ อิงจี้จอสอง หรือเปล่า ลอสปิกาจูนะเด็กฝ่ายตรงข้าม เรากลัวแค่ยามิรามิก็พอ เพราะว่าตัวที่เหลือนี่ตีหน้ากาก รากฐานไม่เข้านะ สเปียน สเปียนอีกฝ่ายเหลือ7ใบ มีอะไรไปบ้างเสากับจี้พืช โปรฟิน มาอีกใบ สับเปลี่ยนอีกไหมสับเปลี่ยนอีกไหมเอ่ย หมดนะ จริงๆเราสามารถลงเจ้า เขาเรียกว่าออนเบิร์น ก็ชนะเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนฮะเราจะลงออนวนแน่ๆ เจอพื้นฐานแบบทั้งเด็กแบบนี้ก็ ไปกันยาวๆฮะ โอเค เก็บโปเกเกียไว้ เพราะว่า turn ต่อไปขอแค่ได้อาคามัสึเราจะรอด เราจะตีเรื่อยๆเลย 140 ตอนนี้ลอสเขา2ใบ 3ใบแล้ว ก็เข็นสับเปลี่ยน ก็น่าจะหาโคม่าอยู่นะตอนนี้ turn นี้นี่ทำลอส7ได้เลย นี่เป็นใบที่4ใบที่5เอาโคม่าอีก2เอ้ยโคม่าอีก3หรือเปล่า สับเปลี่ยนครับ สับเปลี่ยนใบที่3แล้ว ทิ้งโคม่า เฮ้ย อะไร อ๋อ โอเค ลอส7ครับ เลือก3ใบขึ้นมือนะ 2ใบไปลอสโซ เสาโปเก <laughs> ที่ลงหมดเลยเว้ย ไม่จะใช้ยังไงเนี่ยทีนี้ ที่สายฟ้าอยู่แต่ในดอก มีเบ็ดไหมเนี่ย เบ็ดไปลอสแล้ว1ใบ โอ้ยิงทิ้งเลย ยิงทิ้งเลย มิลาจเกต ฮะ อย่าบอกนะจี้ติดไพ่อะ อาคามัสึ สวยงาม คามัสึ ตีเลยดีกว่า อีกฝ่ายเดี๋ยวก็คงจะใช้ Counter Catcher นะ ถ้ามีนะ เปเปอร์ โอ้ยเบ็ดโอเคไหมเนี่ย ไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยอยากได้ แต่เรามีนันจโมเนาะ ก็อาจจะโอเค ติดจี้ อุ้ย เอาหมีมาแล้ว สิ่งที่ต้องทำ คือต้องรีบโวแล้วแหละ รีบโวออนเวิร์นเนาะ ใช้คันเบ็ดชั้นยอดครับ เก็บไป3ใบแล้วก็ใช้มิราเกต โอเค ติดให้หมี ติดให้แขนเหล็ก ติดให้แขนเหล็กด้วยนะ แต่ตัวนี้ตีตายนะ ติดไปก่อนไม่รู้ว่าจะโวหรือเปล่า น่าจะโมดีกว่า ตีก่อนหรือจะออนเวิร์นก่อน ว่าตีไปเลยก็ได้นะ หมายถึง ตีโวอะ มา ออนเวิร์นเต็มสนาม เด็กลอสไม่น่ามีบอส ถ้ามีก็น่าจะมีใบเดียว แต่มี เอ้า ทำไมไม่ใช้ เขาใช้หรือยังคัสบุภา ถ้าเขามีบอสเขาก็ต้องมีนี่ด้วย Prime Catcher มี Prime Catcher นี่บอกเลย จริงๆนี้แม่งไม่น่าลงนะ แต่กลัวตัวนี้โดนตีตายไง ก็เลยต้องลงคู่ไปก่อน อีกฝ่ายก็ดูทรงแบบว่า สับเปลี่ยนจะหมดละ ลาสเกต 2ใบ โอเค หนีดีกว่า 70ต้องรอไซโคนยกเลิก 2โปเกสต็อปครับ น่าจะหา พาม แต่ไม่เจอฮะ ได้แค่โปรฟินนะ ปิกาจูก็ตกไปแล้ว ใส่ใบเดียวด้วยนะ ทาง deck ไอพวกตัว EX นี่คือ deck ลอสนี่จะใส่อย่างละใบนะ ตัวละใบ ผมก็อยากจะรู้ว่าเขาจะทำยังไง เปลหามฮะ เอาปิกาจูขึ้นนะ ใช้ Prime Catcher ครับ โอเค ตามนั้น เขาจะเอา3ไพรนะ ขอบใจหลาย 3ไพรเลยทีเดียว ถ้าได้ไซโคนยกเลิกมา ก็ใช้เลยแล้วกัน ไป ยืนยาวๆครับตัวนี้ ยืนจน deck เขาหมดอะ deck เขาเหลือ3ใบเองอะ เป็น deck แบบ control นะ deck นี้ เก็บจี้ครับ ยื้อชีวิต ผมตี70เรื่อยๆ เขาก็แพ้ละ <laughs> ออนเวิร์น ของแท้ไหมล่ะ บอกเลยว่าของจริง นี่ละของแท้ M you very much right now เสียใจแล้วนะครับ ผมตีคุณไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ คุณไม่ตาย ผมก็จะตีคุณเรื่อยๆ จนเด็กคุณหมด <laughs> โถเอ้ย โถเอ้ย ถ้าเจอจันคำรนนี้เราก็ทำเหมือนกันนะ แต่ว่าที่นี่เราต้อง ติด Miss Energy นะ ที่ มันกันพวกเอฟเฟกต์จากท่าต่อสู้เนาะจะทำให้ออนเวิร์นไม่โดนสั่งตายนะครับ เรียบร้อยครับ อีกฝ่ายยอมแพ้ครับ <laughs> เน้นให้อีกฝ่ายยอมนะ มาเรามาลุยกันดีกว่า ในตาที่3นะ ตาสุดท้ายนะ ดูซิว่าเราจะชนะได้อีกหรือเปล่า ไม่รู้ ก็ต้องรอดู เอาหัวแล้วกัน เลือกหัวออกก้อย ว่าแล้ว ประจำฮะ เลือกหัวออกก้อย อีกฝ่ายเริ่มก่อนแน่นอน โอเค ไม่มีโปเกมอนนะ เป็นสลีปน้ำแบบนี้เดาทางไม่ถูก ถ้าเป็นพาวเกียร์เราก็อาจจะชนะ ถ้าเราเล่นแต่ น้ำเหล็ก ซึ่งน่าจะเจอนะ นี่ไง มาเปิดมาเลยดีกว่า อยากเห็นแล้วว่าเด็กอะไร ลิซาดอน สวยงาม รีบไปเรียกไอ้นี่มาเลยนะ ไอ้มิโลคารอสเนี่ย จะได้ลงสักทีนะ เล่น deck มิโลคารอสนะ แต่ว่า <laughs> ไม่ได้ลงสักทีเนี่ย ได้โบทีเดียว ลงพระเอกของ deck หน่อยดิ ไม่รู้ว่าเป็นเต่าดอนหรือเปล่า มีแคปเจอร์โรมาด้วยเว้ย ถ้าเป็นเต่าดอนก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่ แต่รู้แค่ว่าดอนกับนก <laughs> แกไม่รอดแน่ แกน่ะ เจอหนามเหล็กตัวเดียว บอกเลย รู้เรื่อง โอเค มิโลคารอส เราจะเอามิมิคิวกับฮิมบาร์ มิสเอเนจีครับ แล้วก็จะโว ตัวด้านหลัง โอเค มาตานี้เนี่ย มิโลคารอส เฉิดฉายแน่นอนนะฮะ แต่กว่าเราจะได้ติดจี้ครบนี่ก็นานนะ ถ้าไม่ได้อาคามัสึนะ ถ้าโจทย์ได้อาคามัสึคือโคตรโฟอะนะฮะ เนสบอลฮะ เนสบอล เฮ้ย เฮ้ย แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว เฮ้ย เปิด top 7ฮะ หาโปเกมอนกับเทรนเนอร์นะ อย่างละ1ใบขึ้นมือ ใบนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะมาแทนเปเปอร์ได้ในอนาคตนะครับ ดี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  ถ้าเป็น SR นี่ก็สวยนะ สวยสวย วาดโดยกิโดล่า เหมือนเช่นเคย จะโวดอนเลยเหรอ ติดจี้ไม่ได้นะ ขอแค่เราเจออาคามัสึเว้ย เฮ้ย เด็กอะไร เสิร์ชจี้ทุกสี แปลกๆ โอ้ What the fuck อย่าบอกนะจะหนีเอาตัวนี้ขึ้นมาตี แต่มันก็เป็นเทเลสตัลนะ ใช้ผู้ตัดสินดีกว่าเนาะ ใช้ผู้ตัดสินดีกว่า นาย โอ้โห กูจะได้ตีตอนไหนเนี่ยอาคามัตสึก็ไม่เจอเนี่ย ผ่าน <laughs> พูดเลยคำเดียวผ่านอย่างเดียวครับจังหวะนี้ ถ้านันจะโมเนี่ยอาจจะดีกว่านี้แต่อีกฝ่ายมันก็จะดีด้วยไงกลายเป็นว่าระยำทั้งคู่นะครับตอนนี้ทำให้ทั้งสองฝ่ายมือบิดนะครับ <laughs> ทำให้ทั้งสองฝ่ายมือบิดนะครับก็หนักอยู่นะ ติดจี้ไฟครับมา วะทอยเหรียญนะตีตามจี้นะวัดอ้าวเรื่อง ติดจี้น้ำไปด้วย เทอร์โบเอนจินไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ อีกฝ่ายมือบิดมือเน่าครับเพราะว่าเจอ จัดเข้าไปครับผู้ตัดสินนะ มาแล้วว่ะ มันรอนะมันรอนะ มันรอนะไอตัวนั้นอะ อาคามัตสึ มา Put your fucking hands up ตีตายก่อนเลยมันรอตีเว้ยเพราะว่ามันจะทอยเหรียญไง มันจะทอยเหรียญเว้ยเพราะว่ามันตีตามจี้ โอเคนึกว่าจะลงเทเลสตอลซะอีก60ตามจี้ทั้งสองฝ่าย6 5 30ถ้าทอยติดหัวนะหัวละ60 5ครั้งอ่ะ โอเคตอนนี้เราเขาเรียกว่าโอ้โห กำลังจะพูดว่า เราฟื้นฟู มือได้ดีกว่าแต่เขามี Professor Research หรืองานวิจัยของศาสตราจารย์อุ้ยทอย6ครั้ง ก็สุดเกินแต่ถ้าทอยไม่หมดนี่กูยกนะ <laughs> กูยกหนามเหล็กขึ้นเลยนะหนีเลยนะ อุ้ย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  <laughs> ไอ้เหี้ยหนัก โคตรหนักไอ้เหี้ยผมบอกเลยโคตรหนักครับตัวนี้ กูไปเลยหนามเหล็กไปละ ตีนะครับ หนามเหล็ก ยกหนีก่อนเลยกู ทอย6ครั้งออกก้อย6ครั้ง เอ้า คนแบบ คนจะซวยอ่ะ แต่อีกฝ่ายก็จะโวดอนได้แล้วเนาะ ก็โวมา งานวิจัย เฮ้ย นี่มันอโคม่า ส่วนใหญ่เรียกแต่อโคม่านะ เรียกชื่อเต็ม <laughs> จำไม่ได้นะ ไปลอส2ขึ้นมือ3นะ เป็นเด็กที่งงเหมือนกันนะ เด็กอีกฝ่าย อาจจะเอาดอนมาซับ น่าจะเอาดอนมาซับนะ มาซับเจ้านัชชี่นะ เราให้นัชชี่นี่เป็นตัวตีนะ ทอยตี แต่แม่ง ทอยออกก้อยสี่ 7ครั้ง 6ครั้งอ่ะ ไอ้เหี้ย เป็นกูร้องเลยอ่ะ แต่ว่าอีกฝ่ายเขาจะไอ้นี่แล้วว่ะ เขาจะโวดอนแล้วว่ะ เราต้องรีบทำการหนีลงมาก่อน แล้วก็ลงน้ำเหล็กเอาขึ้นใหม่ๆ เล่นสลับไปสลับมาแบบนี้ครับ เราจะต้องขัดเขาไปเรื่อยๆ ยังไงล่ะ หรือจะตีดีนะ ตีก็ได้นะ ตีเลย จบ เพราะว่าเทเลสตอลตีเราไม่เข้าอยู่แล้ว โอเคได้บอส ได้บอส มาแบบนี้ ฝ่ายจะทำยังไงครับ เอาลิซาดอนขึ้นมาโวเลยฮะ คุณอย่าลืมอ่านความสามารถของผมนะฮะ หรือถ้าเขามีโคโลน เราก็ เหมือนจะยังไม่ตายนะ โคโลน เต็มที่ก็ใส่แค่ใบเดียวเท่านั้นแหละ ไม่เหมือนเป้าเจี้ยน เป้าเจี้ยน บางเด็กนี่ใส่2ใบนะ สำหรับโคโลนยกเลิก มาแล้ว ติดจี้แล้ว แต่ว่า ตีไม่เข้า เป็นลิซาโดโกครับ บอส ติดจี้ไฟตัวหลัง เพื่อที่จะ ไม่ต้องใช้ความสามารถ เฮ้ย เลือกโปเกมอนบนเบนซ์อีกฝ่ายนะ ที่เป็นเบสิกหรือพื้นฐานนะ ขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้แล้วทำให้ สับสน โอเค เรียบร้อยครับ ตัวนี้ตายครับ น้ำเหล็กได้ตายจากเราไปแล้ว 270 damage โอเค เดี๋ยวมิโลคารอสขึ้นไปตีอ่ะ เดี๋ยวได้รู้กัน มา เดี๋ยวได้รู้กันเลยครับ นี่ นี่ มิโลคารอสครับ ตีเลยครับ เราทำให้หลับครับ 160 หลับครับ ทอยมาครับ จบเทิร์นแล้วทอยครับ แม่งออกหัว กูจะบ้า ถ้าเขาหลับนะ เขาแบบเหวออะ มาครับ ลิซาดอนอีกหนึ่งตัว ถ้าเราตีตัวนี้เสร็จเราบอสเอา ไอ้ไข่กระโปกขึ้นมาตี ชนะเลย ติดจี้ให้กับไข่กระโปกแน่ๆ ตัวนี้มายังไง ติดจี้ให้ตัวหน้าเพื่อจะหนี เลอ เลอ ยังไง อะไรกันล่ะ เว้ what การ์ดโคตรดี สลับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ของเรานะ กับ1ตัวบน bench ของเรา ถ้าคุณทำอย่างนั้นจั่วจนมือเป็น5ว้าว โคตรเจ๋งอ่ะ เฮ้ย มันเกินไปเปล่า ใบนั้นน่ะ ครับ อีโบครับ เป็นตัว เทรัสตัล ขอบคุณครับ ที่ลงเป็นคอยาวเทรัสตัลนะฮะ ก็ขอบคุณนะ ก็หลับไปซะ ลืมติดจี้ด้วย เรารีบไง ก้อย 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 โอ้โห ออกหวยแล้ว มึงบ้าเปล่าเหี้ย มึงบ้าแล้ว โอ้โห อยากจะมี Devolution ในตอนนี้เหลือเกิน เอ้ย แต่ท่ามันเกรียนนะ ท่าหลังนี่คือ <laughs> ท่ามันทอยออก เขาเรียกว่า ทอยออกก้อยนะ เบสิก ตัวพื้นฐานบนเบนซ์นี่ตายนะ แต่ว่าถ้าออกหัวนี่จะทำให้โปเกมอนพื้นฐานที่อยู่บนตำแหน่งต่อสู้ของเราเนี่ย ตาย โอ้โห ตี150 ตีไม่เข้านะ แต่ว่าจะได้ติดจี้หรือเปล่า น่าจะได้ติดนะ ตี1 แล้วก็เลือกจี้ ใช่ ถ้าเด็กเราใส่ดิสม่วงมาด้วยเนี่ย เรียบร้อยอ่ะ โอเค มันไม่น่าจะได้ใช้ท่า2หรอก ดีแล้วครับ โอ้โห มันง่ายเหลือเกิน แล้วในมือก็ยังมีบอสอีกต่างหาก ไม่มีอะไรที่แบบพร้อมชนะไปมากกว่านี้แล้วนะฮะ แต่บอกตามตรงนะ เด็กนี้ แทบจะทำให้ผมหลับเลย <laughs> ได้เลยนะ เด็กแม่งแบบว่าอีกฝ่ายไม่สามารถทำอะไรให้เราตื่นเต้นได้เลยอะ คือแบบง่วงเลยอะ จะหลับอะ แต่ถ้าเขามีโคโลน นั่นแหละ หายนะ หายนะกูเลยแหละ ขอจี้หนี ยังไง ตายเหมือนกัน ตีไม่เข้าเหมือนกัน แต่ถ้ามีโคโลนแล้วก็ นั่นแหละฮะ 300 เป๊ะๆ Burning Dark ไม่เข้าครับ โปเกมอนเทรัสตัล ไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอก เพราะฉัน จัดการเลยครับ นี่ครับ 160 damage ครับ เปรี้ย ไม่ตายครับ ทำให้มันหลับต่อ โอ้โห กูจะบ้า ไอ้เหี้ย ถามจริงนะ นี่ผมพยายามที่จะทำให้เขาแบบคอยออกค่อยสักครั้งหนึ่งเว้ย จริงๆคือบอสตัวอื่นเราก็ชนะเว้ย แต่ผมอยากให้มัน มีคอนเทนต์น่ะ ให้ติดก้อยซะหน่อยอ่ะ โอ้โห กลายเป็น อะไรก็ไม่รู้นี่ อย่าบอกนะจะโวดอนอีกหนึ่งตัว เพื่อติดจี้หนี ขอร้อง อย่าทำแบบนั้นเลย <laughs> ขอร้องล่ะ เฮ้ย เอาแล้วไง ดอนตัวนี้ ดอนโกนะ ก็โปเกมอน basic ฮะ ฮะ ไม่ต้องใช้จี้ใช่ไหมโปเกมอนไฟ แต่คำเดียวนะ อ๋อ ก็คือจะ มาเสิร์ฟแหละ ใช่ไหมล่ะ ก็คือจะมาเสิร์ฟ ก็คือแบบว่า รีบตีให้มันจบนะ ขอร้องล่ะ ก็โอเคครับ จบดีกว่า <laughs> ไปครับ โอ้โห มิโลคารอส EX นะครับ โอ้โห 3 ตารวดชนะ 3 ตารวดไปเลยนะครับพี่น้อง โอ้โห deck นี้นี่ไม่ต้องเกือบหลับครับ เพราะกูหลับแน่นอน <laughs> โอเคฮะ ก็เป็นไงบ้างนะสำหรับ deck มิโลคารอส EX นะ ก็ตาสุดท้ายก็ได้ใช้สักทีนะ เจอลิซาดอนนี่คือลิซาดอนคือเป็นง่อยนะ ตีไม่เข้านะ สองตาแรกก็แบบว่าเล่นจนอีกฝ่ายยอมไปนะ ก็ใครที่ชอบ control หน่อยนะ ก็แนะนำนะ deck นี้เลยฮะ ที่ผมชอบ deck นี้เพราะว่ามันคล้ายๆเจ้าลูกรักของผมก็คือคิวการ์ดนะ คิวการ์ดที่อีกฝ่ายที่เป็นโปเกมอน EX และ V นี่จะตีมันไม่เข้านะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรหรือคลิปอะไรหรือคลิปเกมนี้ก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผมโอ้โห คนเลว